ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้ก็เป็นเช้าวันพระนะคะ วันนี้เป็นวันที่ห้าธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะซึ่งวันนี้ก็จะตรงกับวันพ่อนะคะ เนี่ยนะคะวันนี้แอดก็มาอยู่ที่บ้านของพ่อน้องเจษนะคะเพราะว่า เอฟ ซี หลายต่อหลายท่านนะคะให้แอดมาตามความฝันของพ่อน้องเจษให้นะคะแล้วก็มาหาน้องเจษด้วยนะคะ วันนี้ก็มาถึงบ้านแล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะ ก็สำหรับความฝันงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าแม่นมากนะคะแตกสองตัวบนสองตัวล่างนะคะสำหรับความฝันของพ่อน้องเจษและก็น้องเจษนะคะแล้วก็ของคุณแม่น้องเจษนะคะแตกเก้าเจ็ดนะคะของคุณแม่นะคะของน้องเจษกับพ่อนะคะแตกเก้าหนึ่งเต็มๆนะคะ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดได้ดูได้ติดตามนะคะก็คงจะรู้นะคะว่าความฝันของพ่อน้องเจษกับน้องเจษและก็แม่น้องเจษนะคะแม่นจริงๆนะคะ วันนี้ ก็เลยมาตามความฝันของพ่อน้องเจษไปฝากกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ และก็น้องเจษด้วยนะคะก็ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปเด็ดๆจากละออง channel นะคะ อยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวแอดจัดให้นะคะท่านผู้ชมคะโอ้ยแมวหยกกับหมานี่นะคะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศบริเวณรอบๆบ้านกันนะคะโอ้โหแมวสามสีของน้องเจษทั้งน้องหมาน้องแมวนะคะนี่น้องหมาน้องแมวหยกกันใหญ่เลย <laughs> เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพ่อน้องเจษกันเลยนะคะวันนี้ก็มาแต่เช้ามืดเหมือนเช่นเคยนะคะกลัวว่าจะไม่เจอใครอยู่บ้านอีกนะคะท่านผู้ชมเนาะ เนี่ยนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะพ่อน้องเจษสวัสดีค่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ก็วันนี้ เอฟ ซี เขาให้แอดมาตามความฝันของพ่อน้องเจษและก็น้องเจษให้ค่ะ
ครับ ยังไม่ได้มีความฝันอะไรเลยครับช่วงนี้น่ะ
อ๋อ
สองสามวันนี้ยังไม่ฝันอะไรเลยครับ
ตั้งแต่หลังหวยออก
หลังหลังหลังหวยออกเนี่ย
ยังไม่ฝันเลยใช่ไหมคะ
ครับผม
เพราะว่า เอฟ ซี เขาก็รอคอยเนาะ
ครับ
เพราะว่างวดก่อนก็ได้โชคกับพ่อน้องเจษแล้วก็น้องเจษเนาะ
ครับผม
ก็มีทั้งคนถูกแล้วก็คนไม่ถูกปะปนกันไปนั่นแหละ
ครับ ครับผม
ค่ะเพราะว่า
ที่ก็ขอขอบคุณ แฟนๆของละอองและ Channel อย่างว่านะครับ ที่มี
อ๋อ
น้ำใจแบ่งปันให้ใช้
ค่ะ ก็มี เอฟ ซี ที่โชคดีเขาก็โอนเงินผ่านบัญชีของพ่อน้องแจ๊ดเนาะ
ครับผม
ค่ะ เพราะว่าวันก่อนแอดก็ลงหมายเลขบัญชีให้แล้วค่ะ
ครับผม
ค่ะก็
เห็นเห็นมั่งเลยครับ ได้มั่งเลยครับ
อ๋อ เข้าแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อไปกดดูหรือยังพี่
เข้า กดดูแล้วครับเมื่อวานนี่ครับ
อ๋อ เมื่อวานไปกดดูแล้ว อ๋อ ได้ยอดเท่าไหร่เนาะ
ยอดอยู่ห้าพันเก้าร้อยครับ
อ๋อ ยอดอยู่ที่ห้าพันเก้าร้อยเนาะ
ครับ
ค่ะ ก็แอดก็ต้องขอขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่โชคดีแล้วก็มีน้ำใจแบ่งปันพ่อน้องแจ๊ดและก็ครอบครัวของน้องแจ๊ดนะคะ
ครับ
ก็มีเงินโอนผ่านของพ่อน้องแจ๊ดนะคะ
ครับ
เข้าอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ
ครับ
เนาะ ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี จริงๆนะคะที่แบ่งปันน้ำใจให้ครอบครัวของน้องนะคะ
ครับ ครับ
เพราะว่าน้องก็ลำบากเนาะ งวดที่ผ่านมาก็ไม่โชคดีเนาะคุณพ่อเนาะโอ้ยเนาะ
ครับ
เสียดายมากๆเลยเนาะ
ครับ
ถ้าถ้าเลขไม่อั้นก็คงจะพอได้ใช้นั่นแหละ
ครับผม
ค่ะ เพราะว่าเลขมันอั้นด้วยค่ะเนาะ
เลขอันด้วยผมก็ไม่ได้ เลย
ไม่ได้ตัดเล่นเนาะ
ไม่ได้ตัดเล่นนะครับผมเล่นแต่เก้าเก้าหนึ่งอย่างเดียวเลยครับ
อ๋อพ่อน้องเจ็ดซื้อแต่เก้าเก้าหนึ่งตัวเดียวเนาะ
ครับ ครับผม
อ๋อ น่าเสียดายจริงๆเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ก็ไม่เป็นไรหรอกงวดนี้เอาใหม่เนาะ
ครับ ครับผม
งวดนี้ก็ เอฟ ซี ก็ตั้งตาตั้งใจรอความฝันของพ่อน้องแจ๊ดแล้วก็น้องแจ๊ดเหมือนเช่นเคยค่ะ
ครับผม
โอ้ยเมื่อไรจะฝันเนาะคุณพ่อ
ก็รอดูอีกสักพักหนึ่งเลยครับ น่าจะไม่
อ๋อ
เป็นนี่ครับเอ้ยไม่ อะไรนะ
เราไงหน้าบ่ เพราะว่าวันนั้นพ่อน้องแจ๊ดบอกให้แอดมาหาในวันพระเนาะ
ครับ
ไม่แน่เผื่อว่าคืนนี้เนาะ
ครับผม
เพราะว่าวันนี้ก็เพิ่งเช้าเนาะ
ครับ ดูถ้ามีความฝันยังไงแล้วผมก็ ให้
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาตามอีกรอบเนาะ
ครับ
แล้วน้องแจ๊ดเขาได้มาหาบ้างไหมคะ
ก็มาเล่นมาเอาของเล่นไปแป๊บหนึ่งก็ไปแป๊บหนึ่งก็ไปเลยครับ
อ๋อ คือเขามาเอาของแล้วก็ไปบ้านคุณย่าคืนใช่ไหมคะ อ๋อ เพราะว่าพักหลังๆเขาก็จะไปนอนกับคุณย่าเนาะ
เล่น ครับ
อ๋อ เพราะว่าคุณแม่ยังไม่มาเนาะ โอ้ย เอฟ ซี เขาก็รอคอยความฝันของแม่น้องแจ๊ดเหมือนกันค่ะ
ครับแม่เขาก็ยังไม่กลับมาเลยครับ
โอ้แม่เขากลับบ้านยังไม่มาเนาะ
ไป ครับเขาไปเทศกาลประจำปี
อ๋อ
บ้านเขานะครับ
ค่ะค่ะ เมื่อไหร่จะมาเนาะแม่น้องเจ็ดสำหรับ เอฟ ซี ที่รอคอยความฝันแม่น้องเจ็ดนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้กลับมานะคะ ก็ คุณแม่น้องเจ็ดก็ไปเยี่ยมบ้านเกิดนะคะ
ครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้กลับมาค่ะ เนาะก็ต้องรอคอยนะคะเผื่อว่า
ต้องรอ
ถ้ามาวันไหนเดี๋ยวแอดก็จะมารีบตามความฝันของแม่น้องเจ็ดให้นะคะ ของพ่อน้องเจ็ดก็ยังไม่ได้แล้วน้องเจ็ดก็ยังไม่เขียนตัวเลขให้บอกพ่อ
ยังเลยครับไม่เห็นเขียนอะไรเลยตอนนี้เนี่ย
อ๋อยังไม่ได้บอกอะไรเลยเนาะ
ที่ ครับ
แสดงว่ายังไม่ฝันเนาะ
ครับ
เดี๋ยวถ้าเจอเดี๋ยวไม่แน่เดี๋ยวเย็นนี้ละอองจะไปหาน้องเจ็ดที่บ้านของคุณย่าอีกนะคะ เผื่อว่าเขาจะมีเขาจะฝันแต่ว่าเขายังไม่ได้บอกใครก็ได้เนาะ
ครับผม
ค่ะค่ะเพราะว่าน้องเจ็ดก็ฝันแม่นเหมือนกันนะคะ
ครับ
ค่ะ ก็โอ้ย เอฟ ซี รอคอยกันเยอะเลยค่ะพี่เนาะ
ทำยังไงครับ <laughs> ยังไม่ฝัน
ก็ยังไม่ฝันเนาะ
ยังไม่ฝันครับ
ก็ต้อง อดใจรอนะคะเพราะว่ายังไม่ฝันจริงๆนะคะ
ครับก็ยัง
ตอนนี้ยังไม่มีตัวเลขให้เลยเนาะ
ยังไม่มีตัวเลขครับ
หลังจากหวยออกเนาะ ก็ยังไม่ฝันนะคะ ก็ต้องราวอีกประมาณกี่วันเนาะถึงจะฝัน
ถ้าไม่ ก็รอดูยังมีวันพระอีกรอบหนึ่งกว่าจะถึงวันที่สิบหกแหละ
วัน อ๋อวันพระวันที่เท่าไหร่เนาะอีกรอบหนึ่งนะ ไม่เผื่อว่าคืน
เพื่อจะคืนนี้หรือเพื่อ
คืนนี้ก็ได้เนาะ
นั่นแหละไปได้คืนนี้ก็ได้ไม่แน่
ราวอีกสองสามวันก็ได้เนาะเผื่อว่าจะฝันดีเดี๋ยวเดี๋ยวละอองก็จะแวะมาถามใหม่อีกรอบเนาะ
ครับผม
ค่ะเพราะว่า เนาะ เผื่อว่าได้ตัวเลขจะรีบหาซื้อลอตเตอรี่ไว้กลัวว่าเลขจะอั้นเรื่องของเรื่องอะ <laughs> ค่ะค่ะคุณพี่เนาะ
ครับผม
ก็เดี๋ยวยังไงความฝันน้องเจษเดี๋ยวเอสจะตามให้อีกรอบหนึ่งนะคะเพราะว่าวันนี้ก็มาไม่เจอน้องเจษนะคะนี่นะคะเดี๋ยวเอสจะถ่ายบริเวณรอบๆนะคะคุณพ่อวันนี้ก็นอนอยู่บ้านคนเดียวเนาะ
ครับ
นี่นะคะบ้านของน้องเจษก็ใกล้เสร็จแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่มีงบประมาณที่จะต่อเติมมาฝั่งนี้เนาะทำห้องครัวเนาะ ว่าจะต่อมาข้างหน้านะคะเนี่ยนะคะเดี๋ยวมาถ่ายบริเวณรอบบ้านให้ เอฟ ซี ได้ ดูกันนะคะเนี่ยนะคะห้องน้ำก็ยังไม่ได้ต่อนะคะยังไม่ได้ สร้างนะคะแต่ทำที่ไว้แล้วนะคะเนี่ยนะคะ ก็กะว่าถ้าจะถ้ามีงบก็จะต่อมานี่เนาะพี่เนาะ จะทำห้องครัวนะคะ ห้องครัวแล้วก็จะทำห้องน้ำตรงจุดนี้นะคะ เนี่ยนะคะน้องเจพ่อน้องเจษก็ทำไว้แบบนี้ก่อนนะคะพอได้ใช้ไปก่อนนะคะ เนี่ยนะคะบรรยากาศนะคะ ก็ สำหรับ เอฟ ซี ที่รอคอยนะคะห้ามพลาดนะคะตอนนี้นะคะวันที่ห้าแล้วแต่ว่า พ่อน้องเจษน้องเจษก็ยังไม่ฝันนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นเอสก็จะไปถามน้องเจษให้อีกรอบนะคะเพราะว่าน้องเจษก็ไม่ได้มานอนที่บ้านกับคุณพ่อนะคะไปนอนอยู่ที่บ้านของคุณย่านะคะ เนาะ ค่ะเดี๋ยวให้คุณพี่ขอบคุณ เอฟ ซี หน่อยค่ะ ที่ได้แบ่งปันน้ำใจให้เนาะ
ก็ ครับผมก็ขอขอบคุณแฟนๆของ เอฟ ซี ละออง channel เลยครับ
ค่ะ
ที่มีน้ำใจแบ่งปันให้กับพ่อน้องแจ๊สนะครับ
ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ก็งวดนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ที่ติดตามเนาะ
ครับผม
ก็ติดตามพ่อน้องเจ็ดไปเรื่อยๆเนาะ
ครับผม
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีตัวเลขยังไม่ฝันเนาะ
ยังไม่มี ยังไม่มีตัวเลขอะไรเลยครับ ตอนนี้
เดี๋ยวถ้าฝันรีบบอก เอฟ ซี นะคะ
ครับผม
ถ้า เอฟ ซี ถูกเพราะว่าโอ้ยคุณพี่ เอฟ ซี บอกว่าถ้าแตกสามตัวนะคะ โอ้ยคงจะได้ตังค์สร้างบ้านแน่ๆเลยเนาะเสียดายไม่แตกสองตัวเออสามตัว
ครับผมครับครับ ไม่แตกสามตัว
แต่ก็ยังดีที่แตกสองตัวบนสองตัวล่างเนาะ
ครับ
ค่ะค่ะ ก็วันนี้แอดก็ขอบคุณพ่อน้องเจ็ดมากๆนะคะ
ครับ
ก็จะตามไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะได้ตัวเลขเนาะ
ครับ
ค่ะ ก็คลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ